พี่อาร์ตคะล่าสุดไปต่างประเทศมาไปประเทศไหนมาคะ
จ๋า จ้า ไปอิตาลีฮะ
เป็นไงบ้างคะ
ไปหาลิ้นจี่กินไม่มีเลยฮะ
ว้าว
<laughs>
ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นไม่ไปทำงานด้วยครับ
อ่าฮะ
อ่า
ให้ไปเองก็ไม่ไปครับเสียดายตังค์
อืม
เพราะมันค่าตั๋วก็แสนกว่าบาทแล้วอะ
อืม
แล้วก็จะค่าพักไปพักโรงแรมดีๆอะไรเงี้ยครับก็ไปกับตัวแทนอะไรเงี้ยครับไปเขาก็พาไป
อืม
เหมือนตอนนี้
ไปทำงาน
ชีวิต ในวงการก็เหมือนรุ่งรุ่งรุ่งพุ่งขึ้นเลยพี่อาร์ต
เป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยสาธุครับผมจริงๆเหมือนเดิมครับแต่ว่าแต่ว่าแค่แค่
เออ
แค่คนให้ความสนใจผมเยอะขึ้นเพราะว่าเราทำมาหากินโดยที่ไม่ต้องไปรอแบบงานในวงการอ่ะจังหวะที่เราว่างเราก็ไปขายหมูกรอบจังหวะที่ขายหมูกรอบเสร็จเรามีงานอะไรเราก็รับ
ค่ะ
อืม
คนก็เลยตอนนี้เห็น
เห็นเราเยอะขึ้น
เห็นเราเยอะขึ้นแล้วก็เห็นตอนนี้ดีใจครับดีใจที่แบบเป็นเป็นหนึ่งกำลังใจให้คนทำมาหากินไม่ไม่ว่าจะเป็นแบบ ไม่ต้องกลัวลำบาก
ค่ะ
ไม่ต้องเอ่อขายหมูไปร้อนไหมร้อนทุกคนถามว่าร้อน ก็ร้อนนะขายหมูมันก็ต้องร้อนเป็นธรรมดาอยู่แล้วเออก็ก็ก็พยายามให้ทุกคนสู้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกคนก็ตอนนี้ก็ ก็อย่างอย่างหมูกรอบหลายๆร้านก็ตอนนี้ก็ขายดีขายดีขึ้นเพราะมันเหมือนมีกระแสขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็ก็ดีใจครับอืม
จนเราได้แบบฉายาว่า
ราชาหมูกรอบ
เพราะเจ้า เจ้าพ่อหมูกรอบเลยฮะตอนนี้ตอนนี้ไปไหนไม่มีใครเรียกอาร์ตเลยฮะเรียกหมู
เจ้าพ่อหมูกรอบตอนทุกวันนี้พี่อาร์ต
เออ
กรอบอย่างเดียวแล้วฮะดีใจครับดีใจก็ก็ก็ ทำสำเอ่อเขาเรียกอะไร ทำสำเร็จ
อือฮึ
กับการลบภาพดาราทิ้ง
ค่ะ
เออเพราะว่าผมอยากตอนที่ผมทำวันแรกอ่ะผมเคยบอกว่าผมอยากอยากลบภาพดาราทิ้งให้มันเป็นพ่อค้าจริงๆวันนี้ทำสำเร็จทำเกินคาดแล้วก็โอเคดีใจดี
แล้วด้วย
ก็ได้เป็นนะเหมือนนะ
แล้วด้วยคำที่ว่าพี่อาร์ตบอกว่าลบภาพดาราทิ้งแล้วพี่อาร์ตจะไม่อยากกลับไป
อือฮึ ครับ ยัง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 ตอนนี้อย่าอย่าเรียกกลับไปเรายังอยู่ในวงการ
อ่า
อ่าแล้วแล้วแล้วปีหน้าจะมีละครสามเรื่อง
อ๋อ
มีเป็นเป็นพระเอกเรื่องหนึ่งแล้วก็เป็นตัวเดินเรื่องสองเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ยังมีงานพิธีกรอีกสองรายการ
อ่า
แล้วก็มีเอ่อกิจหมูกรอบอยู่
อืม
ขายรถมือสองขายทะเบียนก็ยังทำอยู่ ทำทุกอย่างที่ได้เงินอาหารเสริมก็ยังทำอยู่อย่างเงี้ยก็คือทำทำทุกอย่างให้มีหลายแขนหลายขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังทำอยู่ก็เดี๋ยวปีหน้าก็
ค่ะ
อ่าละครช่องแปดก็ออนก็พิศวาสข้ามภพเรื่องนั้นก็เป็นพระเอก
ค่ะ
เออถ่ายเสร็จแล้วก็รอเหลือเหลือออนหนังอีกเรื่องนึงก็ถ่ายเสร็จแล้ว ของ Five Star เรื่องสลิดโปรเจกต์ล่า
อืม
ก็ออนเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วอืม
แบบนี้จะมีเวลานอนไหมครับปีหน้าเพราะสามเรื่องก็แบบ
ใช่ค่ะเวลา
เอ่ออย่าว่าแต่ปีหน้ามีเวลานอนพฤศจิกามีเวลานอนหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวจะให้ดูตารางอะ
อืม
เออ
ไปออกบูธคือแบบสนสนั่นมากเลยฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูเอาดูเอาเอาเวลาไหนนอนก่อนดีกว่า อันนี้คือคิว เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่ พอยอฮะ
อ่า
พอยอสามสามหกเก้าสิบเอ็ด
แน่นเลย
สามหกสิบสองสิบห้าสิบแปดวันฮะ
ค่ะ
ออกบูธและไอ้ที่วันที่ว่างเนี่ย
อืม
คือวันที่มีรายการอยู่แล้วก็เลยไม่รับ
ค่ะ
ครับ สามพฤศจิกาวันเกิดยังออกบูธอยู่เลยฮะ
เออก็คือทำงานเต็มที่เลย
ทำงานฮะหาเงินครับหาเงินหาเงินครับแล้วก็ เกินฮะถ้าถ้าหมูกรอบร้อยล้านเกินครับแต่ถ้าหมูกรอบสัก
ตอนนี้กี่ล้านนะคะ
ห้าร้อยล้าน
แตะแตะไหมแตะแตะร้อยล้านไหม
อุ้ยไม่ถึง
อ๋อ
ผมใส่สาขาเดียวไม่ถึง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 อุ้ยอย่างผมมีร้อยล้านเหรอ สบายแล้ว ตอนนี้ขอสิบล้านก่อนก็พอแล้ว
อ๋อ
อ่าฮะ
ว่าแต่ธุรกิจดีขนาดนี้มีอ่าโอกาสจะขยายสาขาอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่อาร์ตค่ะ
เอ่อ <coughs> สาขามันเป็นของแฟรนไชส์มันเรียกว่าแฟรนไชส์แฟรนไชส์มันมันไม่ได้เหมือนที่ผมบอกเคยให้สัมภาษณ์มันไม่ได้เหมือนเบเกอรี่ที่แบบเอาแป้งคลุกน้ำตาลแล้วส่วนผสมออกมาอบเท่านี้ไม่หมูกรอบมันอยู่ที่
อือฮึ
texture
ค่ะ
มันเยอะไหมมันน้อยไหมมันอะไรไหมอะไรเงี้ยมันทำให้แบบวิธีการทอดสุดท้ายมันสำคัญสุดเราก็เลยยังไม่อยากขยายแฟรนไชส์แต่จะขยายอาจจะขยายไปเพื่อนบ้านก่อนแล้วก็ให้เขาไปทำแบรนด์เอง
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
การการขายแฟรนไชส์เรากลัวไหมครับว่าคุณภาพมาตรฐาน
อืม
นี่แหละ
มันไม่ได้
นี่แหละสิ่งที่กลัวผมผมกลัวคนอื่นผมกลัวคนอื่นมาทำแบรนด์ผมพังผมก็เลยยัง ยังไม่ขายแฟรนไชส์ถามว่าตังอยากได้ไหม ถ้าขายแฟรนไชส์วันนี้สิบล้านได้เลย
อืม
สิบล้านได้แน่นอนเลยวันนี้ก็ขายได้วันเนี้ย
ค่ะ
แต่แบรนด์จะพังไปเลยนะ
อ่า
เพราะว่าคนไม่ละเอียดเท่าเราไม่เอาไม่เอา
มีคนมาขอซื้อเยอะไหมคะ
แปลว่าทุกคนก็มีจ่อ
เยอะครับ
อืม
เยอะมากเยอะเยอะมากคนมาขอมาเรียนก็เยอะ เราก็เลยแบบรู้สึกว่า เราลองฝึกเด็กที่ร้านดูแล้วอะ มันยากมันมัน ตอนหมักตอนต้มตอนไม่เท่าไหร่ตอนทอดสองรอบสุดท้ายอะสำคัญ ถ้าไม่ใช่เพราะว่า
อุณหภูมิ
น้อยร้านมากนะที่จะเห็นตัวเทอร์โมมิเตอร์จ่ออยู่ที่น้ำมันตลอดผมทำตลอดเสียก็ทิ้งเสียก็ซื้อใหม่ใส่ใหม่เสียก็ทิ้งบอกถ้าวันไหนไม่มีเห็นถ้าวันไหนไม่เห็นเทอร์โมมิเตอร์อยู่ในกระทะ
อืม
คือน้องๆที่ร้านจะโดนผมด่า
อืม
เพราะว่ามันจะไม่ได้คุณภาพ
แปลว่าเราควบควบคุมคุณภาพให้กับลูกค้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือควบคุมทุกอย่าง
ควบคุมตลอดเวลาตั้งแต่ทำมา
อืม
ครับอือ
อย่างปีหน้าตั้งเป้าไว้กี่ร้อยล้านกี่พันล้านเนี่ย
อุ้ยสาธุครับปีหน้าขอนักสิบก็พอแล้วฮะ
อ่า
ขอเอาเอาเอาแบบไม่โลกสวยนะ
ค่ะ
ถ้าเอาแบบ เคยที่หวังไว้นะ ปีละล้านก็หรูแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้มันเกินมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วก็ก็ถ้ามันยันไปได้แบบ เดือนแล้วสัก เอาสองแสนแล้วกันสมมุติว่า พอแล้วเพราะไม่มีหนี้แล้วไงครับไม่ได้มีเหลือเหลือหนี้อยู่ล้านเดียวซึ่งมันปลดได้ตั้งนานแล้ว
อ่า
ซึ่งมันมัน เงินสดมันมีเกินแล้วแต่แค่อยากเป็นหนี้ไว้ว่าแบบเออกูยังเป็นหนี้อยู่นะแค่นั้นเอง
อื
เออให้มี passion ว่ากูยังเป็นหนี้อยู่นะไม่ใช่กูแบบใช้ชีวิตชิลนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งซึ่งในในร้านหนึ่งก็ผ่อนไว้ประมาณ
มให้มีแรงในการ หาเงิน
แสนสอง
อืม
คือแอปผ่อนผ่อนคอนโดเดือนละหมื่น อีกล้านหนึ่งเท่ากับอีกปีหน้า
ค่ะ
ไม่ไม่ปีปีหน้าค่อยเจอค่อยใส่ไปอีกแสนสองก็ผ่อนทีละปีผ่อนทีละปีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็คือเอาไว้แบบให้เรามีเครดิต
ใช่
เป็นบุคคลที่มีเครดิตใช่ไหมครับ
เอาไว้ให้ ให้เป็นหนี้บ้างอย่าให้เป็นอย่าให้สบายนักเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่าให้มันสบายนักเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
สุดท้ายแล้วค่ะพี่อาร์ตค่ะฝากหน่อยว่าเดี๋ยวปีหน้ามันจะมีอะไรยังไงโปรเจกต์ใหม่หรือเราจะแบบขยายขยับขยายยังไงฝากเลยค่ะ
ครับ ครับ <coughs> ครับปีหน้าก็ก็มีละครช่องแปดครับก็ออนพิศวาสข้ามภพครับอันนี้เป็นพระเอกลองดูครับเหมือนบทเหมือนกอบลินกงยูเล่นไว้อะไรประมาณเนี้ยพี่
อืม
เอ่อครับผมข้ามชาติเลยครับแล้วก็ปีหน้าก็ เอ่อมีของโมโนน่าจะโมโนสองเรื่องมั้งครับช่องวันเรื่องหนึ่งทองประกายแสดโปรเจกต์ใหญ่ แล้วก็มีสลิดโปรเจกต์ล่าของของไฟสตาร์เป็นหนัง เอ่อแล้วก็กิจการหมูกรอบฮะฝากด้วยครับแล้วก็มีขายรถมือสองแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยครับอยากได้ทะเบียนสวยๆก็ติดต่อมาก็ได้ครับก็มีพอมีฮะเออ
อื มโอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ